ยังไม่ต้องลงน้ำนะแค่ขอบ นี่ครับปลาตะเพียน โอ้ ตัวใหญ่ใช้ได้ ไป ชาวแก๊ง ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวน นี่ ดูดน้ำเข้านาครับผมน้ำ แห้งฝนไม่ตก ก็เลยดูดน้ำเข้านาว่าจะจับปลาด้วยครับแอ่งนี้ให้เหลือแอ่งนั้นไว้แอ่งหนึ่ง ให้มันเลี้ยงไว้ก่อน ถ้าฝนยังไม่ตกอีกก็คงต้องจับแหละเพราะว่าน้ำน่าจะแห้งหมดดู น้ำเข้านา ฝนไม่ตกเลยครับแล้งจัดเลย เนี่ยช่วงนั้นหญ้า <laughs> ข้าวนี้แห้งหมดแล้วครับ นู่นก็แห้งแล้วดูดได้ หน่อยเดียวครับน้ำก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้จะรอดกี่อันเนี่ยฝนก็ไม่ตกสักทีมันได้แต่ครึ้มมาครับแต่มันไม่ตก แล้งจัด เดี๋ยวรอดูอีกสักพักครับเดี๋ยวจับปลาเนี่ยเด็กๆมาเต็มเลย บอกให้มาช่วยจับ ไป เดี๋ยวรอดู ตอนน้ำแห้งอีกทีนึง โอเค กำลังจังหวะกำลังจะเปิดกล้องครับผมปลาช่อนโดดข้ามตัวเบลเลอร์เลย ข้ามจากแอ่งลึกมาน้ำตื้นครับผม เนี่ยเดี๋ยวจากน้ำตื้นมันก็ต้องขึ้นมาน้ำลึกเหมือนเดิม เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีตัวโดดขึ้นมา เห็นโดดหลายตัวแล้วครับ นั่นโอ้โหมาเล่นตรงหัวกะโหลกนะ ปลามาชน นั่น ปลาตะเพียนส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนกับปลานิลเยอะครับ ที่ผมมาปล่อยเนี่ย เสียดายลูกปลาอยู่เหมือนกัน ลูกปลาก็เยอะครับ เนี่ยปลาตะเพียนตัวเกือบโหลเนี่ย ไซส์ส่วนมากตะเพียนไซส์7-8 ขีดเยอะ นี่ครับลอยข้างตลิ่ง ไปเพียง เต็มหมดเลยครับ ไอ้รอบดิ นี่ครับเด็กน้อยมันเจอปลาช่อนครับนั่น นั่นนั่น นั่นอดอดอด <laughs> ลานอดเรียบร้อย พอขึ้นขึ้น อย่าพึ่งลง ขึ้นมา เนี่ยมันซุกรอยตีน เดี๋ยวมันซุกรอยตีนขึ้นมาก่อน
ช่วยด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป
นี่ครับ
เนี่ยตัง หนูได้ปลาแล้ว
เริ่มแห้งแล้วว่าจะเริ่มจับแล้ว
จั
ไป
บในน้ำได้ยัง ฮะ
ค่อยๆลง
ค่อยลงขอกระเป๋าหน่อยพี่จอย
แล้วใครเอาปลาเล็กมาปล่อยเนี่ย
ไป
เอาปลาเล็กโยนใส่นู่นให้หมด
มา
ครับเดี๋ยวเอาแต่ปลาใหญ่แล้วปลาเล็กจับโยนบ่อนู้นครับ เพราะปลาตะเพียนเล็กเยอะ
เออวะ
ไป ลุม
ตังไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ฉันก็ได้ ฉันก็ได้ตัวเล็ก
เยอะพี่ไอตัวพวกนี้ตัวเบา
อ้าวแล้วไปจับโยนไปงั้นไม่เอากระป๋องลงไปล่ะ
ดูไล่จับ
โยนมันก็ซุกอยู่ดีอ่ะมันก็แผลบลงมาอีกนั่นน่ะ ก็เอาไอ้นั่นลงไป
อะไรเนี่ย
ส่งลงไป
ป๊าป๊าหนูได้ปลาแล้ว
เอาโยนบ่อนู้น โยนบ่อนู้น
ไหน
บ่อนู้นบ่อนู้นบ่อมีน้ำนู้น
จับป่ะ น้องแบงสวิงมาช้อน
โอ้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 
สวิงนี้ช้อนได้เลยใช่ไหมพี่จอยไปไม่ไหว ไปยีเราช้อนเลยเยอะ
เอาปลาเล็กไปปล่อยนู้นก่อน
ก็ยังมีปลาอยู่อ่ะ
เอาละเอาไปปล่อยนู้น เอาไปปล่อยฝั่งนู้น ปลาเล็กอะ
พี่จ้อยปลานี้ตัวน้อยนี่ปล่อยใช่ไหม
จับแต่ตัวใหญ่ๆมาใส่ปล่องก่อน นี่ครับ นินตัวนี้ สวยๆ
เต็ม
ตัวนู้นปล่อยนู้นเลยตัวนี้นะ
มา
เดี๋ยวก็บาดมือเอา
สอนเป็นปะเนี่ย ไม่เป็น
นี่ครับ มันน่าจะอยู่บ่อลึกปลาช่อนอ่ะมันโดดข้ามไปหลายตัวอยู่
โอ้ ยผีเบี้ยน อุ้ยอ่ะ
ฮะ
โอ้ยเอ้ย
ปลาช่อน
เว้ย อ้าว
นั่น
อ้าว
สนุกกันครับ แล้วปลาดุกไปไหนแล้วอ่ะ ปลาเยอะแยะไปหมด โอ้เอามาใส่ป่องเอามาใส่ป่อง
อันนี้ปลาอะไร
เอาปล่อยฝั่งนู้นตัวนั้นอ่ะ
ไงอุ้ย
ปล่อยฝั่งนู้น
ไงจับไปปลาหม้ออะไรเองปลา อุ้ยเขาหนูได้ได้ตัว นี่ไงเข้าเร็วเข้าเร็ว เออพี่คนยาวสวิงดีกว่า
ปลาเนี่ยส่วนมากปลาตะเพียนไซส์เนี่ยผมเพิ่งเอามาปล่อยทีหลังชุดหลัง เต็มไปหมดเลย
เยอะแยะ
ต้องเอาไปปล่อย เดี๋ยวไล่จับปลาครับ เดี๋ยวมันตายหมด นี่ <laughs> ขี้โคลนครับนี่ เดี๋ยวจะเทปลาให้ดูครับจับปลาใหญ่ๆปลาเล็กก็ เอามาปล่อยแต่คุยแล้วบอกปล่อยน้ำลงครับเดี๋ยวดูดให้หมดเลย น่าจะต้อง จับหมดครับผม
ทิ้งอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวจะ
ขยะ
พรุ่งน่าจะจับพรุ่งนี้น่าจะมืด ต้องช้อนตัวที่มัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจมน้ำหาย
เป็นๆ เอาไปปล่อยบ่อข้างบ้าน
ม้วนมาลองอัน
นี่ครับ ปลาได้ครึ่งถัง สำหรับบ่อนี้แต่บ่อนี้น้ำลึกอยู่
ก็วิ่งวะ
มาดูว่าจะได้สักกี่ตัวไม่รู้
เออว่ะ
นี่ปลาช่อนก็หมกเยอะครับในเลน ไปเดี๋ยวเทปลาล้างปลาให้ไอ้นี่ทีครับ
ใครกระโดด แล้วจับทำไม พี่จอย
ไร
ให้จับบ่ ให้จับเปล่าไหม
ไม่ต้องยังไม่ต้องจับหรอก
ลอยน้ำมันใน น่าจะใช่
มาจับปลาพี่ดิใครจับปลาเก่งอะ
หนู นะปลา เอาจับปลาใส่เลยนะ
ปลาตะเพียน
เฮ้ย
จับหมดแล้ว
โดนหัวจอบนะ ปลาออกเอง คือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
ฟิวปลาขาว
จับปลาตะเพียนก่อน
ปลาอะไรเขาจับมาโยนมา
ฟิว
ไป
เนี่ย
จับแล้ว
มือก็มาจับใส่ตะเข่งไอ้ไม่สัตว์แต่นี่มันจับโดนลงน้ำหน่อย โว้ย
อะไร โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย นี่ เจ๊หลังหน้าต้องรับต่อใช่ไหม พี่ว่าห้ามล้างเลย
แค่มันก็เข้าได้
ฮะ
แค่มันเข้า ละหลับตาไม่ได้
ทำไมข้าล้างหน้าทำไมผมข้าหลับตาข้าล้าง
ล้างหน้าต้องใช้มือ
อ๋อต้อง
บ้าว
ทำนี้อ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ฮะ
ปลาตัวใหญ่ว่ะ
ปลาอะไร
ปลา
ต้นนะ
ตัวนี้ ปลาตะเพียน
นี่ครับ เต็มตะกร้าครับผมครึ่งบ่อส่วนบ่อนี้น่าจะพรุ่งนี้เช้าครับผม ไปเดี๋ยวไป เอาปลาขึ้นข้างบน นี่ครับปลารวม
ใช่เหรอเออตัวไหนที่จับ
นี่ ไอ้นี้แยกปลาเหรอ
แยกมา แยกมา
อ่ะโอเคครับชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจับพรุ่งนี้เช้า
แยก ปลา
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
วันนี้เช้าไปโรงเรียนดีกว่า